ครับวันนี้พวกผม มาที่สำนักสงฆ์ไตรสิกขานะครับ มากราบหลวงปู่เล็ก นะครับ พระบุญชัยเตชะธัมโม แต่วันนี้ท่านไม่อยู่นะครับ ท่านไปปลีกวิเวก พวกเราก็มา ขึ้นเขามาเหนื่อยมาก เข้ามากราบไหว้หลวง พระยูไลนะครับ พระยูไลซึ่งท่านดูแบบ มาจาก ฮ่องกง นะครับ วิวสวยมากครับ วิวเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก นะครับ พระยูไลนี้ ผู้มีจิตศรัทธานะครับ ก็ ร่วมกันสร้าง กับหลวงปู่เล็กนะครับ ขึ้นเขามาก็เหนื่อยหอบครับ เหนื่อยหอบแต่ถ้าขึ้นมาแล้วก็ บรรยากาศธรรมชาติมากนะครับ ธรรมชาติ ต้นไม้เขียวชอุ่มนะครับ แล้วก็ พระยูไลนี้ก็จะเป็นพระยูไลหินอ่อน นะครับ ก็ไปดูแบบมาจากฮ่องกง นะครับหลวงปู่เล็กท่าน เดินทางไปฮ่องกงแล้วก็ จำลองมาไว้นะครับ ที่บนเขา บ้านรักไทย ตรงนี้เขาเรียก ซำตาเจียมครับ ซำตาเจียมก็ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็ เข้ามากราบไหว้กันนะครับ